ในช่วงหน้าแล้งเนี่ยช่วยกันระวังหน่อยกันแล้วกันนะครับเรื่องเรื่องการเผาป่าเรื่องการจุดไฟเพื่อทำไร่ทำทำสวนอะไรนะครับก็ขอกรุณาว่าเบาๆกันแล้วก็คิดถึงสภาพแวดล้อมของบ้านเราคิดถึงสัตว์ต่างๆที่อยู่ที่อยู่ในป่าด้วยนะครับโอกาสที่หนีรอดจากการเผาป่าหรือเกิดจากไฟป่าเนี่ยมันค่อนข้างน้อยแล้วก็เป็นการทำลายล้างธรรมชาติอย่างครั้งยิ่งใหญ่ทีเดียวผลที่ตามมามันเยอะจริงๆทั้งฝุ่นที่ขึ้นไปบนท้องฟ้าเกิดเป็น มลพิษ สองจุดห้า มันก็สร้างให้กับสิ่งแวดล้อมหรือจังหวัดของเราที่เราอยู่มันสร้างผลกระทบเยอะมากจริงๆนะครับขอร้องเถอะครับช่วยๆกัน